เป็นช่วงรับทรัพย์นะคะ มีเงินเข้ากระเป๋ารัวๆ แต่ยิ่งเงินเข้ามากเท่าไหร่ ก็ยิ่งต้องระวังคนจะมาขอหยิบยืมมากขึ้นเท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ศิรินศิษย์โหรฟันธงนะคะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ประจำวันที่ สองถึงแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เรื่องแรกนะคะคือเรื่องการเงิน การเงินของคุณในสัปดาห์นี้เป็นช่วงรับทรัพย์ เงินเข้ากระเป๋ารัวๆ คุณมีโอกาสนะคะที่จะได้เงินจากการขายหลักทรัพย์ ขายทรัพย์สิน รวมไปถึงการทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ ต่างถิ่นต่างแดน เช่น การนำเข้าส่งออกสินค้านะคะ รวมไปถึงธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการค้าขายของออนไลน์ เนื่องจากคุณมีดาวหลายดวงนะคะ อยู่ในเรือนการเงินด้วยกัน แปลว่ามีโอกาสได้เงินจากหลากหลายช่องทาง แต่ส่วนรายจ่ายคุณก็ยังคงมีมากด้วยเช่นเดียวกันนะคะ โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวของคุณ ฉะนั้นบริหารการเงินให้ดี และที่สำคัญงดให้ใครหยิบยืมเงินในช่วงนี้ มิฉะนั้นอาจจะมีปัญหาภายหลังได้ค่ะ เรื่องต่อมาคือเรื่องของการทำงานนะคะ ช่วงนี้คุณมีไอเดียเยอะแยะเต็มหัวไปหมด มีโปรเจกต์ใหม่ๆที่อยากจะทำเต็มไปหมดนะคะ แต่อาจจะเกิดความติดขัดอุปสรรคปัญหา ความล่าช้าจากปัจจัยหลายๆด้านด้วยกัน ฉะนั้นนะคะ ขอให้คุณวางแผนให้ดี ศึกษาความเป็นไปได้ให้ดีนะคะ บริหารจัดการโปรเจกต์ที่เรากำลังจะวางแผนทำเนี่ยให้ดีซะก่อนนะคะ เมื่อวางแผนให้ดีให้รอบคอบแล้ว ให้เร่งลงมือทำ โอกาสประสบความสำเร็จอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม แต่สิ่งที่คุณจะต้องระวังก็คือในเรื่องของการเจรจา การติดต่อ หรือสัญญานัดหมายเอกสารสำคัญต่างๆ ควรรอบคอบและระมัดระวัง เป็นพิเศษค่ะ ฉะนั้นนะคะ จึงอยากจะแนะนำให้คุณบูชาเหรียญหลวงพ่อเงินจอบเล็ก รุ่นสร้างบุญมีเงินมีทองนะคะ และใช้สีผึ้งฟันธงพระหริหรประทานพรนะคะ เพื่อเสริมในเรื่องของการเจรจาการติดต่อสื่อสาร การนัดหมายต่างๆ ให้ราบรื่นประสบความสำเร็จ หากมีอุปสรรคปัญหาติดขัดใดๆ ก็สามารถเจรจาแก้ไขผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ เรื่องต่อมาคือเรื่องของความรักนะคะ ในช่วงขณะนี้ดาวปัตตนิโคจรอยู่ในมุมวินาศของดวงชะตา หมายความว่าคนมีคู่คู่ของคุณจะไม่ค่อยมีเวลาให้นะคะ อาจจะเดินทางไปถิ่นที่ไกลหรือทำงานไม่มีเวลาให้กันเหมือนเดิม ฉะนั้นขอให้คุณหมั่นสื่อสารส่งข้อความโทรหา แสดงความห่วงใยใส่ใจเติมความหวานซึ่งกันและกัน ส่วนคนโสด คุณจะมีคนเข้ามา มีคนถูกใจที่ทำให้คุณรู้สึกคิดถึงนะคะ เป็นคนที่เกือบจะใช่ความจริงแล้ว แม้จะสถานะยังไม่ชัดเจน แค่ได้คิดถึงก็เป็นสุขใจ ฉะนั้นขอให้คุณศึกษากันไปอีกสักระยะหนึ่งค่ะ เรื่องสุดท้ายคือเรื่องสุขภาพนะคะ สัปดาห์นี้ดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวตัวแทนของดวงตาสายตาโคจรเข้าสู่มุมวินาศของดวงชะตา ฉะนั้นขอให้คุณระมัดระวังปัญหาสุขภาพในเรื่องของดวงตาให้มาก เช่นอาการเคืองตา เจ็บตา หรือเป็นตากุ้งยิงนะคะ โดยเฉพาะช่วงนี้ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ในอากาศสูงมาก หากคุณออกไปสถานที่โล่งแจ้งแล้วโดนฝุ่นเข้าตา ควรระวังให้มากนะคะ รักษาความสะอาดของดวงตาตัวเอง อย่าเอามือไปขยี้ตา ควรใช้น้ำสะอาดหรือน้ำเกลือล้างตาหากมีอาการเคืองตา หากมีอาการมากให้รีบพบแพทย์ด้วยความปรารถนาดีค่ะ คลิปนี้ก็ต้องขอจบการพยากรณ์ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ทุกท่านได้วางแผนชีวิต ได้รู้และได้ระมัดระวังตัว สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ